นี่คือรถที่แรงที่สุดใน PUBG New State ชื่อของมันคือ Nova มีอัตราเร่ง ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย ใช้เวลาเพียง สาม วินาที Max Speed สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง Let's go guys. Come on. ผมน่าจะงานเข้าแล้วล่ะ กลับไปหาเพื่อนแล้วรอแตกรถรอแตก โอ้โห จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผมทำให้ผมรู้ว่ารถซุปเปอร์คาร์คันนี้ไม่สามารถที่จะทำการเคมายในรถได้ครับ นั่นหมายความว่าโนวาใช้สำหรับการขับขี่หรือเดินทางเท่านั้นครับ สำหรับ location หรือจุดที่มีการ drop ของรถซุปเปอร์คาร์คันนี้จะอยู่ที่ Exhibit Hall สถานที่แห่งนี้ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่เป็นจุด hot drop มีโอกาสที่จะเจอเจอศัตรูมากกว่าสถานที่อื่น ผู้เล่นต้องระมัดระวังให้มากขึ้นครับ คือมันจะมีทุกรอบอยู่แล้วใช่ปะรถที่อ๋อโอเค ผมขอ test ว่าทำไมผมเคไมไม่ได้ นี่มันเคไมไม่ได้โผล่ออกมายิงไม่ได้ครับ รู้แล้ว จับปืนได้เฉยเคไมไม่ได้ เปรียบเทียบกับรถคันอื่นๆที่ไม่ใช่โนวาหรือรถซุปเปอร์คาร์อย่างเช่นดาเซียคันนี้เราสามารถที่จะเคไมหรือยิงจากบนรถได้ปกติครับ นี่ฮะ อารมณ์ประมาณ ถึงแม้ว่ามันจะเคไมไม่ได้แต่ความแรงของมันชนทีมีกระดูกแตกนะครับ
อยู่ในห้องใช่ไหม
อ้าว อ้าวโดนไปสองน็อกสองแล้วเหลืออีกตัวหนึ่ง
อันนี้มันน่าจะเป็นเกมสุดท้ายของผมแล้ว
แต่ต่อให้รถแรงแค่ไหนถ้าแบตเตอรี่หมดสภาพก็ไม่ต่างจากเหตุการณ์นี้เลยครับ โหรถอย่างแรงวิ่งที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองตอนนี้ แซงแซงรถเพื่อนเราแน่นอนถ้าแรงขนาดนี้ ไปเช็คแลบเนื่องจากว่ารถไฟฟ้าเป็นรถที่โหลดเตี้ยระวังอันตรายที่จะเกิดขึ้นเหมือนเหตุการณ์นี้ครับ
ซะหน่อย มีควันออกด้วยใส่ใจจัด
ว่าเธอหรือเธอเธอแล้วเนี่ย ควันขึ้นแล้วเทสลาผมให้ตายเถอะพระเจ้า พระเจ้า กลับมาพลิกกลับมาเฮ้ย เฮ้ย ใต้ท้องรถเป็นแบบนี้นี่เองขอบคุณที่รีวิว อีกสถานที่หนึ่งที่มีโอกาส drop รถซุปเปอร์คาร์คือ Laboratory หรือศูนย์ปฏิบัติการที่มีหุ่นยนต์ตรงจุดนี้ของ
บ้านผมมีคน
map นะครับ
Enemy location confirmed.
ไปเลยเพื่อนเราประสบปัญหาแล้วตอนนี้ เฮ้ยไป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 เลยไปเลยไปเลย
คน
ไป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 
เด็กเพื่อนเบอร์สี่ไปไหนนะ
ขอหมุดได้ไหม ในบ้านเลยปะ
Check my mark. Enemy location confirmed.
ปั๊มแมปเนี่ย ปั๊มแมป
Check my mark.
อ๋อโอเคในปั๊มในปั๊ม
เอาหนึ่งเอาหนึ่งปั๊มมักหนึ่งแต่ซ้ายแต่ซ้าย ซ้ายกัน
Check my mark.
ปั๊มยาแป๊บ ปิดซ้ายไว้
หลังนะผม
มีคนขี่รถออกไป
ผมได้ยินเอสนะ
Check my mark. Check my mark.
ดีดีก็ตายตรงนี้
Enemy location confirmed.
เป็นก่อนเป็นก่อน
เสียงมาครับเสียงมา
Check my mark. Check my mark.
เอ้า ว่าไอ้ต้นไม้สีแดงต้นไม้สีแดง ต้นไม้สีแดง อยู่ตรงต้นไม้สีแดง สวยครับ ผมครับ นี่มีม้วนหน้าด้วย อย่างเอาครับ ตูดโพ อ๋อนี่ไงเจอแล้ว
นั่นแหละ
ข้อเสียอย่างหนึ่งสำหรับรถไฟฟ้าในเกม PUBG New State หากอยู่นอกโซนการเล่นหรือเขต Blue Zone แบตเตอรี่ของรถจะลดลงเร็วมาก
แกนี่
จากในคลิปจะเห็นได้ว่าอัตราการลดลงของแบตเตอรี่จะลดลงไวมากผู้ขับขี่ควรระมัดระวังและเลี่ยงการขับยานพาหนะที่ใช้งานแบตเตอรี่นอกเขตโซนการเล่นนะครับไฟฟ้ามีปัญหา
รถข้างหน้ารถข้างหน้า
แบตหมดไวกูตายนอกวงแน่ๆ
ผมโคตรอนาถเลย
Check my check my check my mark.
Enemy location confirmed.
เบอร์สี่ระวังนะครับ
ปั๊มยาก่อน ลืมดู ใน PUBG New State มี
โอเคชั้นสอง
sniper กระบอกใหม่เพิ่มเข้ามา มันชื่อว่า ดี เอส อาร์ วัน เป็น sniper แบบ Bolt Action หรือว่ายิงทีละนัดใช้กระสุน เจ็ดจุดหกสอง จากที่ได้ลองสัมผัส มันให้ feeling ที่ดีมากครับ
Check my mark.
เอ้าบ้านนี้ก็มี
เอาไว้มีโอกาสจะลองให้ดูแบบเต็มๆ ตอนนี้ผมขอเข้าไปช่วยเพื่อนที่อยู่ข้างในตรงนั้นก่อนครับ
เอ้าพี่ตัวนี้เก็บไว้ ตัวนี้ยังไม่เก็บไว้
Check my Check my mark.
เล่นกับผมนะครับ ตัวสุดท้าย
Enemy location Check my mark.
อยู่ อ๋อ
ชุบใครได้มั้ง
เบอร์สี่พี่
เบอร์สี่
โบนัส
เบอร์สองสอง
สมอง
โบนัสเข้ามา
เหลือตัวเดียวตัวนึงคานอยู่
ในตอนสุดท้ายของเกมนี้ ถ้ามีใครถามว่าเกม PUBG New State มีบอทไหม ก็ขอตอบไปเลยว่ามีครับ คุณใหม่ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ
เหมือนบ้านเหมือนบ้าน เหมือนบ้านตรงบันได
บันไดลงมาแล้วลงมาแล้ว
มันบอทปะเนี่ย
โดนแล้วโดนแล้ว เออ
อืม
เติมเงินเกมราคาประหยัดต้อง Power Gacha ครับ